สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่าน ชาวลัคนาราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน พบกับหมออ้อยเป็นประจำทุกเดือน สำหรับเดือนนี้ หมออ้อยจะมาทำนายดวงชะตาราศีให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไขและข้อควรระวัง ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติ การงาน ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านมีโอกาสดีๆเข้ามา อย่าปล่อยให้หลุดมือนะคะ รีบไขว่คว้าเข้าไว้นะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานของท่าน มีโอกาสขยับขยาย เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ บางท่านมี โอกาสโยกย้าย เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ในช่วงนี้ขอให้ท่านนอบน้อมถ่อมตนเข้าไว้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านก็จะได้รับความช่วยเหลือ มีโอกาสที่จะต้องแก้ไขปัญหาให้กับผู้ใหญ่ในที่ทำงาน หรือเป็นที่ปรึกษาในบางเรื่องที่ท่านถนัด การเงิน ชาวลัคนาราศีพฤษภอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ส่วนใหญ่จะหมดไปกับบริวาร หรือจับจ่ายใช้สอยในเรื่องที่ท่านปรารถนาความรัก ชาวลัคนาราศีพฤษภสำหรับคนโสด มีโอกาสพบเจอคนถูกใจแบบไม่คาดฝัน อาจจะเป็นคนแดนไกล ชาวต่างชาติ ต่างประเทศ มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ให้ระวังเรื่องปากเสียง อาจต้องเดินทางไกลห่างจากคู่ครองคนรักหรือคนรักของท่านอาจนำเรื่องร้อนใจมาสู่ท่าน โชคลาภ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ท่านมีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ ตัวเลขที่ควรจะเสี่ยง เกี่ยวกับคุณพ่อ หรือตัวเลขที่เกี่ยวกับผู้ชายที่ท่านเคารพนับถือ ข้อควรระวัง ระวัง ไปคบหากับคนที่มีคู่ครองแล้ว คนที่มีเจ้าของ เขาจะเข้ามาถูกใจท่านในช่วงเดือนนี้ กลายเป็นรักสามเศร้าเราสามคน ต้องระวังอย่างมากนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ให้ระวังผู้ใหญ่จะเกิดการเพ่งเล็งท่าน อย่าเหลิง อย่าประมาท ให้ระวังคำพูดกับคนรอบข้าง โดยเฉพาะคนรักของท่าน อย่าใช้เงินซื้อความสุขมากจนเกินไป ให้ระวังญาติผู้ใหญ่ของท่านจะเจ็บป่วยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้หมออ้อยขอฝากคลิป 12 ราศีใน YouTube ช่องของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อย ดูดวงชะตาฟรี 1 คำถาม 1 แชร์ ช่วงเวลา 19.00 น. ถึง 20.00 น. 1 ชั่วโมงเท่านั้น ติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไป สุดท้ายนี้หมออ้อยขออำนวยอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีพฤษภพบกับความเจริญรุ่งเรือง สมมุ่งสมมาตรสมปรารถนา ร่ำรวยมั่งคั่งตลอดปีตลอดไป สวัสดีค่ะ